Variety Talk ของเราเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ ก็จะพบเจอคุณผู้ชมนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ แล้วก็ผ่านทาง YouTube Channel Police ที วี ยู ซี Media รวมถึงคุณผู้ชมนะคะ บางท่านก็อาจจะสามารถรับชมได้ผ่านทาง Police ที วี นะคะ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ช่อง หนึ่งหนึ่งสี่ แล้วก็ PSI ช่อง สองศูนย์สาม ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า Variety Talk ของเรานะคะ หรือว่า Police Talk เนี่ย เราก็จะมีการนำเรื่องราวที่น่าสนใจในขณะนั้นนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำเลยนะคะ ผ่านการพูดคุยนะคะ กับผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งเรื่องที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เราอาจจะพูดเกริ่นไปสักเล็กน้อยบ้างแล้วนะคะ กับทางนายแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจนะคะ นั่นก็คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านั่นเอง ก่อนหน้านี้เรามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ แล้วก็สาเหตุการเกิดควันต่างๆ รวมถึงอาการนะคะ ที่บ่งชี้ว่าเราได้รับผลกระทบจาก พี เอ็ม สองจุดห้า แค่ไหน แต่บางครั้งค่ะ เราละเลยไป เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะ อยู่ภายนอกนะคะ เราเดินทาง เรามาทำงาน เราอาจจะพบเจอมลพิษเหล่านี้ แต่เมื่อเราที่อยู่ภายในห้องหับเนี่ยก็อาจจะปลอดภัยขึ้น แต่ เนี่ยแหละค่ะ ทำไมวันนี้เราต้องมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า เพราะ เราอุตส่าห์หนี พี เอ็ม สองจุดห้า จากข้างนอกแล้ว เราจะมาผจญกับสิ่งที่อาจจะทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในสถานที่ทำงานหรือบ้านของเราได้จากบุหรี่ไฟฟ้านั่นเอง หลายคนไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบอย่างไรต่อร่างกายทั้งของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างบ้าง วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะใน Variety Talk ค่ะ กับท่านพันตำรวจโทสรันตั้งสำเริงวงศ์นายแพทย์โรงพยาบาลตำรวจวันนี้อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมครับ
คือต้องบอกว่าต่อเนื่องดีกว่า
อืม
นะคะเพราะว่า
ครับ
เอ่อ เมื่อกี้ลองพูดคุยกันก่อนเข้าไลฟ์สดแล้วเนี่ย ก็คือที่จริงแล้วมันเกี่ยวเนื่องกันใช่ไหมคะ ในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะมันเป็นสิ่งที่กระทบกับระบบทางเดินหายใจเหมือนกัน อันนี้กาวเข้าใจถูกไหม
ถูกต้องครับอันนี้
อืม
กระทบทั้งทางเดินหายใจนะครับกระทบทั้งชีวิตด้วยครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยสองเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ลิงก์ไปในเรื่องเดียวกันได้นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยการที่เราสูบบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่
มวลอืม
มวนหรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสุดท้ายมันจะส่งผลให้เกิดฝุ่น
อือฮึ
และฝุ่นเหล่านี้มีอนุภาคที่เล็กมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ว่าเราสูบบุหรี่แล้วคนข้างเคียงเป็นละแต่มันอาจจะติดอยู่ตามสิ่งแวดล้อมนะครับและทำให้เกิดปัญหา
อืม
ฝุ่นได้นะครับ
อืม เนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยต้องกลับมาถามกันว่า แล้วระหว่างบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่มวนน่ะ อันไหนมันอันตรายกว่ากัน เพราะว่า เอ่อ ตอนเนี้ยบุหรี่เขาเรียกว่า มันเกิดวอร์ดตีกันเล็กๆน้อยๆระหว่างคนสูบมวนกับสูบบุหรี่ไฟฟ้า คือตอนที่บุหรี่ไฟฟ้ามาแรกๆเนี่ย คือแบบ บุหรี่ไฟฟ้าก็แบบ concern ตัวเองเลยว่า เนี่ยฉันเลิกบุหรี่มวนได้เพราะบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่กระทบกับคนรอบข้าง กลิ่นหอมไม่สร้างมลพิษอะไรให้กับคนรอบข้างเขา แล้วเขาก็ได้รับนิโคตินตามที่เขาต้องการ อันนี้มันยังเป็นความเชื่อนั้นได้อยู่ไหมคะ?
ในอดีตนะครับ เมื่อประมาณปี
อืม
สองพันสาม เนี่ย
ค่ะ
ความเชื่อนี้ถูก ถูกคิดค้นโดยคนคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นความหวังดีอย่างแท้จริงเลย ก็คือ
อืม
เอ่อ เป็นเภสัชกรนะครับชาวจีนเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
ที่เขาติดบุหรี่อย่างหนัก แล้วก็คุณพ่อเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็เลยพยายามคิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นอย่างที่ ที่ได้พูดถึงนะครับ ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ มันมีนิโคตินแต่มันไม่อันตรายนะครับ
อืม
หลังจากนั้นความคิดนี้ถูกใส่ในหัวของคนทั่วไป แล้วมันก็เปลี่ยนไปนะครับกลายเป็นว่ามีความอันตรายเท่ากับบุหรี่มวนนะครับ
อือฮึ
ก็คือในอดีตมีความหวังดีที่จะทำคิดว่าจะสร้างบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาเพื่อ
อ๋อ
เพื่อให้เลิกบุหรี่
ทดแทน อืม
มวนได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันความคิดนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว
อืม
แล้วก็เริ่มมีเคสให้เห็นแล้วนะครับ
อา
ทั้งเสียชีวิต
อืม
ทั้งต้อง ทั้งมีอาการเหนื่อยจนต้องเข้าโรงพยาบาลจากบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อืม งั้นแสดงว่า คือจุดเริ่มต้นของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันเกิดขึ้นด้วยความปรารถนาที่ดี ที่รู้สึกว่าบุหรี่มวนเนี่ยส่งผลกระทบ และ อ่า อย่างที่บอกว่าคนจีน เพราะว่าต้องบอกว่าพฤติกรรมของคนจีนน่ะ สูบบุหรี่เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าหญิงหรือชาย
ครับ
ใช่ไหมคะ เขาสูบกันหนักมากตามท้องถนนเนี่ย ถ้าใครเคยไปประเทศจีนนี่จะ รู้ว่าแบบการดูดบุหรี่แม้กระทั่งสิงคโปร์ที่กาวไปเองนะ เขาก็ดูดตาม เขา เขามองว่ามันไม่ได้แบบ เป็นเรื่องที่แย่ขนาดนั้น จะไม่เหมือนไทยที่พยายามห้ามอยู่ ใช่ไหมคะ แต่พอมันสร้างขึ้นมาแล้ว จุดวัตถุประสงค์มันถูกนำไปใช้เปลี่ยนไป มันมีการแบบ
ครับก็
คือคนที่ทำต่ออะ มันไม่ใช่คนคนนั้นที่ปรารถนาดีแล้ว มันเป็นคนที่อยากจะสร้างธุรกิจ หรือนำไปต่อยอด เพราะคนก็หันเหไปทางบุหรี่ไฟฟ้าเยอะขึ้นเลยใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องมา
อืม
ต้องมาคุยกันวันนี้นะครับเพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ชื่อมันก็บอกว่าเป็นบุหรี่แล้ว เพราะฉะนั้นมันคงไม่ใช่ของดีหรอก
อือฮึ อืม
และการที่มันไฟฟ้าแสดงว่ามันมีความซับซ้อน
ค่ะ
ด้วย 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 ด้วยตัวมันเองนะครับ
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยื
ม
สารจะพูดถึงสาร สารเคมี หรือว่าวัตถุดิบที่กว่าจะเกิดเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
มันซับซ้อนเกินกว่าที่จะพูดได้ ได้อย่างสั้นๆเลยนะครับ
อือฮึ
มันถามว่าประกอบด้วย มันก็ประกอบไปด้วยตัวโพรทิลีนไกลคอลนะครับ ซึ่งมันก็ มันเขาบอกว่าเป็นฟู้ดเกรด ก็คือเป็นเป็นเหมือนผสมอยู่ในอาหารได้แต่เราสูดมันเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ
อือฮึ ค่ะ คือ สิ่งที่บอกว่ามันทำมาเป็น ส พวกเกี่ยวกับ Food Grade อย่าลืมว่า Food Grade มีการเข้าทางปาก
ครับ
แต่ แล้วก็ผ่านการกลั่นกรองด้วยกระเพาะ ด้วยอะไรต่าง ๆ แต่เมื่อเราเอา Food Grade มาเข้าทางจมูก แล้วมันผ่านปอด นี่มันไม่ได้ถูกกรองด้วยระบบของร่างกาย ใช่ไหมคะอันนี้
ต้องครับ
อันนี้ นี่พยายามแบบลองมองแบบ ลอจิกง่าย ๆ แบบคนทั่วไป อย่างเงี้ย ก็อย่าง อย่างที่อาจารย์บอก คือแบบ คือมันเป็น Food Grade ก็จริง แต่มันไม่ได้สำหรับเอาไปกินไง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยพอมันถูกเอาไปใช้ใน เอ่อ ร่างกายในส่วนอื่น ๆ ก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบหรือความผิดปกติได้ มันก็เลยทำให้เคสของบุหรี่ไฟฟ้ารุนแรงกว่าบุหรี่มวนด้วยซ้ำใช่ไหมคะตอนนี้?
ครับ นอกจากนั้นเนี่ยอะไรที่มันน้อยอาจจะไม่เป็นไร
อืม
อะไรที่มันมากไปเรื่อยๆ ก็ย่อมส่งผลเสียนะครับ
อืม
นอกเหนือจากนี้เนี่ยการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่มักจะมีความทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อือ ๆ ๆ ๆ
เพราะอะไรครับ เพราะมันดูใช้ง่าย
ใช้ง่าย
บางคนบอกว่าดูเท่นะครับ แต่ผมว่าไม่ค่อยเท่นะครับ
ใช่ <chuckles>
หรือว่าบางคนบอกว่าดูปลอด ยังมีความเชื่ออยู่ว่ามันดูปลอดภัย
อาๆ
หรือว่า
อืม
สารพิษที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้ามันน้อยกว่านะครับ
อืม
แต่มันมีสารพิษตัวหนึ่งนะครับ ที่เชื่อว่าอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าบุหรี่มวนเป็นสารพิษตัวหลักเลยนะครับ
อือฮึ
ก็คือนิโคตินนะครับ
ค่ะ อา
ตัวนิโคตินเนี่ยเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการติด
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นส่วนผสมที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าอยู่แล้ว เพื่อทำให้คน เอ่อ คนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
เกิดการใช้ซ้ำเรื่อย
เกิดการใช้ซ้ำเรื่อยๆ แล้วก็เกิดการขายได้ขายดีนะครับ
ๆอืม
เป็นธุรกิจกันไปนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนิโคตินในปริมาณที่เยอะกว่าของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ส่งผลเสียกว่าบุหรี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมตอบคำถามว่า
อืม
มันมีแน่นอนครับ กรณีที่บุหรี่ไฟฟ้ามีผลเสียมากกว่าบุหรี่มวน ข้อนึงก็คือปริมาณนิโคติน ซึ่งส่งผลเสียต่อความดันโลหิตสูง
อืม
นะครับ ในคนไข้บางรายนะครับ
ค่ะ แล้วบางคนบอกว่า เขา ล สามารถเลือกปริมาณนิโคตินได้ เขาอาจจะแบบ อยากได้แค่แบบปริมาณน้อย ๆ แล้ว แล้วเขาเลือกแบบน้ำยาที่มีนิโคตินน้อย ๆ ได้ไหม ก็ปลอดภัยหรือเปล่า อย่างเงี้ย
ครับ ถ้าเกิดว่ามันมีผลิตภัณฑ์ที่ก่อนที่เราจะสูบบุหรี่ไฟฟ้าเราได้เปิดมาอ่านว่ามีอะไรอยู่บ้าง
ค่ะ
หมอก็จะขอดูแล้วก็อาจจะอนุญาตในบางครั้งเลยครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกได้จริงๆ
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้เราเหมือนกับการเสี่ยงดวงในแต่ละครั้งเลยในการซื้อบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อือฮึ อืม
เพราะว่าทางคงไม่มีใครมาให้คำความมั่นใจได้ว่าในบุหรี่ไฟฟ้านั้นเนี่ยมีมีสารที่ได้รับมาตรฐานนะครับ
สาร อืม
แม้กระทั่งสารอีกชนิดหนึ่งที่จะแนะนำก็คือตัวฟอร์มาลดีไฮด์นะครับหรือว่าถ้าจะเรียกให้น่ากลัวก็คือฟอร์มาลีนแช่ศพนั่นเองนะครับ
ค่ะ อือฮึ ฟอร์มาลีนอืม
ตัวนี้เนี่ยก็เป็น เอ่อ
อีกสารอืมตั้งต้นเหรอคะ
เป็นสารสารสารสุดท้ายเอ่อ
อ๋อสารสุดท้าย
ที่ที่ ที่คนไข้สูบเข้าไปนะครับ
อื
แล้วก็เกิดอันตรายกับปอดนะครับ
ม นี่คุณกำลังสูดน้ำยาดองศพ <chuckles> เข้าไปอยู่
ครับ
พูดอย่างงั้นก็ได้เลย
คือถ้าสูบ ลองสูบไม่เป็นไร แต่ติดแน่นอนครับ เพราะนิโคตินปริมาณสูงมากนะครับมีความเชื่อว่านิโคตินนะครับ
เออ โอ้โฮ
ใน ในบุหรี่มวนเนี่ย ใน ในหนึ่งมวน หรือว่าในหนึ่งซองเนี่ยนะครับ เทียบเท่าบุหรี่ฟ้าไม่ได้เลย ความ
อืม ความเข้มข้น
ปริมาณเข้มข้นต่างกัน ยี่สิบถึงห้าสิบ เท่านะครับ
อ๋อ
ใน ในบางการศึกษานะครับ
คือตอนนี้ วันนี้แหละอีกสิ่งหนึ่งที่เรามาคุยกัน เพราะคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า อะ สมัยก่อน บุหรี่มวน โอเค มันก็มีเด็ก ๆ อะพยายามสูบ แต่ด้วยความที่มันถูกห้าม แล้วกลิ่นมันแรง มันรู้ง่าย เด็กก็จะต้องแอบ มีความยุ่งยาก แต่เดี๋ยวเนี้ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย คือเขาสูบต่อหน้า เขาแอบสูบเรายังไม่รู้เลย เด็กอะ เด็กแล้วแบบไม่ใช่มา ม.ต้น หรืออะไรแล้วที่เริ่มแบบว่า <tsk> มีปัญหา เด็กประถม เข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าง่ายขึ้น และมีการดูดเป็นแฟชั่น อันนี้คือน่าเป็นห่วงมากเลยใช่ไหมคะ คุณ
ก็
หมอคะ
เรายอมรับว่าน่าเป็นห่วงครับ เพราะว่า
อืม
ลักษณะของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีความหลากหลายมาก แล้วก็มีการปกปิดได้ด้วย
อืม
บางคนมาในรูปของ
ค่ะ
Handy Drive อันเล็กๆ
อาใช่
บางคนมาในรูปของหมากฝรั่งอันเล็กๆพกพาสะดวกนะครับ
อืม
บางทีเข้ามาในสถานที่ราชการมีการตรวจกระเป๋า ยังไม่รู้เลยว่านี่คือบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะถูกหลุดถูกหลุดรอด แล้วก็เด็กก็มักจะเอาไปใช้โดยที่ไม่คิดว่ามันเป็นโทษนะครับ
อืม มันก็เลยทำให้เกิดเคสตามมา ยิ่ง ต ณ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม ผู้ที่เจ็บป่วยจากบุหรี่ การสูบบุหรี่ไฟฟ้ามีเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าคุณหมอไม่แน่ใจว่ารักษาเปอร์เซ็นต์แต่ละปีนี่เพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ?
ก็ปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ขอ ขอจะเทียบกับบุหรี่มวนเลยนะครับ
มวนอา
ผมมองว่าบุหรี่มวนเนี่ย เหมือน เหมือนค่อยๆตายผ่อนส่ง คนไข้ของผมเนี่ยที่ผมดูแลทุกวันเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
เขาเกิดปัญหาจากบุหรี่มวนจากการสะสม
อือฮึ
ของการสูบนับสิบปีนะครับ
ค่ะ
แต่ของบุหรี่ไฟฟ้าต่างกันไปครับ มันสามารถเกิดภาวะปอดอักเสบแบบ
เฉียบพลัน
เฉียบพลันได้ แล้วก็เป็นภาวะฉุกเฉินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสตัวอย่างที่เราได้เห็นกันทุกวันนี้นะครับ มักจะเกิดขึ้นในคนอายุน้อยที่ไม่ต้องสะสมเลย
อ๋อ
ขอแค่วันดีคืนดีเขาโชคร้ายนะครับ
ค่ะ
ปัญหา ปัญหาของปอดอักเสบแบบฉับพลันเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นข้อควรระวังและก็ข้อแตกต่างของบุหรี่มวนกับบุหรี่ไฟฟ้าครับ
อืม อื้อฮือ ค่ะ อื้อฮือ ดังนั้น ณ ตอนนี้เองเนี่ย ก็จะเห็นข่าวหลาย ๆ ครั้งนะคะคุณผู้ชมที่เริ่มมีการกวาดล้างจับกุม และล่าสุดข่าวที่กาวเพิ่งอ่านมานะคะคุณหมอเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรรู้ไหมคะ สถานที่จำหน่ายอยู่ติดกับโรงเรียน แสดงว่า คือการที่จะมีร้านอะไรไปขาย ณ ละแวกนั้น แสดงมันต้องมีผู้ซื้อ
ครับ
และนี่ไปอยู่ข้างโรงเรียน เป็นอะไรที่รู้สึกใกล้ตัวบุตรหลานเรามากขึ้น บางทีวันหนึ่งเราอยู่กับบุตรหลาน โอ้ เด็กเราน่ารัก เชื่อฟังอยู่ในโอวาท แต่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้ <chuckles> มันก็แบบอันตรายต่อตัวเขาโดยตรงเลยนะคะ
ครับ
มันเข้าถึงง่ายขึ้นใช่ไหมคะคุณหมอ?
ถ้าจะวิเคราะห์ก็คือ
อืม
อยู่ใกล้โรงเรียนแล้วกำลังทรัพย์ที่จะซื้อได้คือนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ข้อแรกคือเกรดต้องไม่ดีแน่นอน
อืม
ต้องไม่ได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ
อา ใช่ๆ ๆๆ
ข้อสองคือต้องติดแน่นอน เพราะฉะนั้นนิโคตินต้องสูงแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้าที่มีนิโคตินปริมาณน้อยแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ข้อสามคือมันต้องน่าสนใจ
อือฮึ
มันต้องดู มันต้องผลิตมาดูสวยงามแน่นอนนะครับ
น่ารักอา เป็นแบบอันเล็ก ๆ น่ารักเหมือนแฟลชไดรฟ์บ้าง หรือเหมือนของพกพา บางอันนี่ทำเหมือนยาดมก็มี ทำให้แบบบางทีคุณครูอาจารย์อาจจะตรวจแต่ มองไม่ออก ก็อาจจะ ท อย่างที่คุณหมอบอกว่ามันอาจจะเล็ดลอดการตรวจค้นไปได้ ก็ทำให้เด็กอะสามารถพกพวกนี้เข้าไปได้ตลอดเวลานะคะ อีกอย่างแอบสูบคุณผู้ชมไม่รู้นะ มันไม่เหมือนบุหรี่มวนที่ ที่ถ้าแอบไปสูบในห้องน้ำออกมานี่เข้าไปต่อแล้ว รู้แล้วใครมาแอบดูดบุหรี่ในห้องน้ำ แต่ถ้าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ออก มองไม่ถูกจริง ๆ มีตั้งแต่ไร้กลิ่นจนถึงกลิ่นผลไม้ต่าง ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วการเกาะติดของเสื้อผ้าบ้างสิคะคุณหมอ เพราะว่าอย่างตัวกาวเองอะได้รับการสอนมาตลอดว่าบุหรี่มวนจะเกาะติดเสื้อผ้าและสามารถส่งต่อพวกเนี้ยไปสู่คนที่ สอง สาม สี่ แล้วก็ทำให้เขาอาจจะเป็นเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอด อะไรอย่างเงี้ย บุหรี่ไฟฟ้าเกาะได้เหมือนกันไหมคะ เพราะมันไม่มีกลิ่นเลยจริง ๆ มันบอกยากมาก
คือสามารถเกาะได้ครับ แล้วก็คนเราทุกคนเนี่ยมีความไวต่อสิ่งกระตุ้นต่างกันนะครับ
ค่ะ อืม
บางครั้งเนี่ยคนไข้ที่เป็นโรคปอดเดิมหรือเป็นหอบหืดเนี่ย
ค่ะ
แค่กลิ่นของบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยติดไปที่เสื้อผ้า
ค่ะ อืม
ในระยะเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ยังทำให้เกิดการกำเริบได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายของมันมันไม่ใช่แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ
เออ
แต่ว่ามันสามารถติดได้ยาวนานมากนะครับ
อืม โอ
สำหรับบุหรี่ไฟ้ฟ้าครับ
แล้วยิ่งถ้าใครเป็นหอบหืดนี่ยิ่งไวมาก ๆ เลยไหมคะ?
เกิดขึ้นสามารถเกิดอาการสามารถรุนแรงได้ทันทีเลยครับ แล้วก็ไม่สามารถพยากรณ์ได้ด้วยนะครับว่าอาการจะรุนแรงแค่ไหนนะครับ
อืม อืม
ตราบใดที่เขามีโรคประจำตัว
อืม
และเขายังอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่
อืม
ทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ก็อาจจะอาการกำเริบได้ อันนี้คือไม่ใช่แค่คนสูบเท่านั้น คน ที่ มีอาการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ็บป่วยทางด้านทางเดินหายใจเอง อาจจะต้องรู้ตัวเองว่าต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนด้วย เพราะบางครั้งก็แน่นอนว่าเราจะเดินไปว่า "อย่าสูบนะ" เขาก็คงไม่ เชื่อ ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ ก็เข้าใจในทั้งคนที่สูบแล้วก็ไม่สูบด้วย
ครับ
คือเดี๋ยวนี้การเห็นคนดูดหรือวัยรุ่นดูดนี่กลายเป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลย
เป็นเรื่องปกติครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจคือ
อืม ค่ะ
ในเมื่อบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่งเข้ามามาอยู่ในชีวิตเราเนี่ยประมาณราวๆยี่สิบกว่าปีใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ แล้วมาไทยเอาจริง ๆ ไม่ถึง ยี่สิบ ด้วย
ครับแสดงว่า
ประมาณสิบปี อืม
ข้อมูลการศึกษาเนี่ยอาจจะยังไม่พอ
ค่ะ
ที่จะบอกว่า เอ๊ะ แล้วปีที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเกิดมะเร็งปอดเร็วกว่าบุหรี่มวนหรือเปล่า
อืม
นะครับ แต่เริ่มมีการศึกษาในสัตว์ทดลองนะครับ ว่าสามารถเกิดมะเร็งได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็คงต้องตอบคำถามในที่นี้ล่วงหน้าไปเลยนะครับว่า
อืม
บุหรี่ไฟฟ้ามีแนวโน้มว่าทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ไม่ต่างจากบุหรี่มวน เพียงแต่ว่าการศึกษามันกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเก็บข้อมูลเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย
ค่ะ อือ ๆๆ ไม่นาน
น้อยกว่าบุหรี่มวนนะครับ
อืม ซึ่งก็เคย เคยมีได้รับชุดข้อมูลมาค่ะคุณหมอว่า เอ่อ เคยแบบมีบางคนบอกว่า เฮ้ย แต่เขาอะสุขภาพดีขึ้นกว่าตอนที่เขาสูบบุหรี่มวนนะ
อืม ครับ
แบบสุขภาพปอดเขาดีขึ้น อย่างงี้เราจะสื่อสารกับเขาดี เมื่อ เมื่อเขาเชื่ออย่างนั้นแล้ว แต่เขาผ่านการตรวจร่างกายอะไรมาหมดแล้วนะคะ แล้วเขาเชื่อว่าสุขภาพปอดเขาดีขึ้นกว่าตอนดูดบุหรี่มวนจริง ๆ
ครับ ก็จะตอบว่า เขา เขาเหมือนยืนบนหน้าผาอะครับ จะตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
อืม
เพราะว่าเคสที่เราได้รับรายงานมาล่าสุดแต่ละครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คงเป็นเด็กวัยรุ่นที่ไม่ประสีประสา แล้วก็สูบเป็นครั้งแรก ๆ แล้วก็เกิดอาการรุนแรงเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลว่าคนที่สูบไปเรื่อย ๆ จะมีวันไหนที่เขาจะอาการรุนแรงหรือเปล่านะครับ
อืม
นอกจากนั้นที่เขาบอกไม่มีอาการ ยังตอบไม่ได้ว่าปีหน้าเขาจะเป็นมะเร็งปอดหรือเปล่า
อืม
นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
อืม หรือคืออย่าเสี่ยงชีวิตเลยดีกว่า อย่าแบบไปทดลองให้ใครเลยดีกว่านะคะ คืออาจจะเกิดหรือไม่เกิด คุณอาจจะโชคดีไม่เป็นก็ได้ แต่มันไม่ใช่ทุกคน
ใช่ครับ
หรือคนที่คนเป็นอาจจะไม่ใช่คุณ แต่เป็นคนรอบข้างคุณที่เขาไวต่อประสาทสัมผัสเหล่านี้ นี่ก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
ครับ
เพราะว่ากว่า ตั้งแต่เกิดมาดีกว่า เราได้รับการรณรงค์เรื่องของการสูบบุหรี่เยอะมาก ใช่ไหมคะบุหรี่มวนเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่ารัก รักคนรอบข้างอย่าสูบบุหรี่ใส่กัน หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ ณ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม บุหรี่ ไฟฟ้าเข้าไปด้วย แม้มันจะมีกลิ่นหอมก็ตาม
ใช่
<chuckles> เพราะว่าหลายคนก็บอก เนี่ยก็เลือกกลิ่นมาดีแล้วเนี่ย มีกลิ่นองุ่นด้วยนะคะ หรือว่า Bubble Gum ด้วย <chuckles> แต่ที่จริงแล้วคำว่ากลิ่นหอมไม่ใช่ว่าแปลว่าปลอดภัยเสมอไป
ใช่ครับ
โอ้โฮ อันนี้คือเป็นเรื่องที่อยากจะฝากทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ แล้วอันนี้เทียบนิดหนึ่งค่ะ แล้วระหว่างควันบุหรี่ไฟฟ้ากับควันรถบนท้องถนน อันไหนมันอันตรายกว่ากันคะ เพราะมันต้องเจอ คงต้องเจอทั้ง สอง อย่างเลย
ถ้า ถ้าถามจากความรู้สึกของผมคิดว่าควันบุหรี่บนท้องถนน
ค่ะ
อาจจะอันตรายมากกว่าในบางช่วง
อืม
นะครับ แต่ควันบุหรี่ไฟฟ้าอยู่กับเราเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ
อื
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ม
ถ้าเรา เอ่อ พฤติกรรมบางท่านเนี่ย ก็คือตื่นมาแล้วสูบเลย บางท่านก่อนนอนก็สูบ
อืม
ผมคิดว่า
อืม
ถ้า ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง สอง อย่างเลยดีกว่าครับ ทั้งควันถนน
อา
ทั้งควันจากบุหรี่ไฟฟ้า
อ
ทั้ง
ืม
เลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าดีกว่า น่าจะดีที่สุด
คือควันบนท้องถนนคุณอาจจะสวมหน้ากากอนามัยเอ็นเก้าห้า
ได้ครับ
กันได้ แต่บุหรี่ไฟฟ้าบางทีเราอยู่ภายในเราคงไม่ได้นั่งใส่แมสตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งตอนดูดเราคงไม่ได้ใส่แมสดูด
ใช่ครับ
<chuckles> สูบเสร็จ ปิด ปิด ปิดจมูก แล้ว ส ปล่อยควันมันก็ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ก็เลยแบบว่าอาจจะต้องให้ทุก ๆ คนเนี่ย เขาเรียกว่าสิ่งแรกเลยก่อน ต้องรักตัวเองก่อน
ต้องรักตัวเองก่อน ใช่ครับ
นะคะ บ่า แต่บางคนบอกว่า แต่ไม่สูบไม่ได้อะ ทำงานไม่ได้มันเครียด มันเกี่ยวไหมคะ คุณ หมอ ถ้า ถ้าจาก จากคนที่ ที่จริงมันเป็นเหตุผลของคนสูบบุหรี่ทุกคน ไม่ว่าจะมวนหรือไฟฟ้า คือไม่สูบไม่ได้ คิดงานไม่ออก เครียดสะสม เกี่ยวไหมคะ?
อันนี้ก็จะเข้ากับทฤษฎีการเลิกบุหรี่ที่กำลังจะพูดพอดีเลยนะครับ
อืม
เขาบอกว่าในบุหรี่หรือว่านิโคตินเนี่ยมันมี
ค่ะ
สารแห่งความสุขเกิดขึ้นแล้วก็สารที่ทำให้ติดเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะเอาชนะกำลังใจตัวเองแล้วก็เข้าสู่การเลิกบุหรี่ได้เนี่ย
ค่ะ
ต้องหาสิ่งที่มีความสุขมากกว่าการ
อืม
สูบบุหรี่นั่นเองนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็พยายามมี passion นะครับในการใช้ชีวิต
ค่ะ
อะไรบางอย่าง เช่น บางท่านบอกว่าหลังจากเลิกเลิกทำงานเนี่ยอัดบุหรี่ไฟฟ้าเลยเพราะว่าเครียด
อืม ใช่
ก็ตั้งเป้าเลยว่าจะไปวิ่งสักสิบกิโลที่สวนลุม แต่ต้องต้องช่วงที่ไม่มีฝุ่นเยอะนะครับเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยครับ
อา ค่ะ อืม
ความสุขที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะทดแทนบุหรี่ได้
อืม
นะครับ คือคนที่เอาชนะความตั้งใจเอ่อคนที่เอาชนะความตัวเองได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยน
ตัวเอง อืม
mindset นะครับ
อืม
mindset นั้นก็คือถ้าถ้ามองบุหรี่ไฟฟ้าคือความผ่อนคลายก็ต้องหาสิ่งที่ผ่อนคลายได้หรือว่า
อืม
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวได้นะครับก็คือครอบครัวนะครับเพราะว่าบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าถ้าสูบไปอ่ะผลสุดท้ายผลเสียก็วนไปที่ครอบครัวอยู่ดีครับ
อือฮึ ค่ะ อืม อันนี้คือ โอเค บางคนมองว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันป่วยก็ไม่เป็นไร แล้ว แล้วถ้าหากคนรอบข้างเราป่วยแทนล่ะ
ครับ
ถูกไหม อันนี้ อันนี้บางคนมอง มองน้อยไป ก็อาจจะต้อง คือพูดง่าย ๆ ว่าคนที่จะเลิกบุหรี่ได้เนี่ยต้องหาที่ยึดใหม่
ครับ
ใช่ไหมคะ ที่ยึดใหม่ อ วิธีการมันยากไหมคะ อันนี้ก็คือตัวกาวเองอาจจะไม่ เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคย ไม่เคยไปสูบเลย เราก็เลยจะไม่รู้ว่าความเสพติด ความโหย หรือความต้องต่อต้านมันน่ะ มันยากแค่ไหน แต่ถ้าในเคสคนที่เขาสูบแล้วไปบำบัดนี่ยากไหมคะ?
จากที่เคยได้บำบัดด้วยตัวเองแล้วก็ลงไปคุยนะครับ
ค่ะ
ก็คือมันเป็นอย่างจริงๆก็คือว่าเขาบอกว่าเขามีช่วงเวลาที่ว่างแล้วก็คิดถึงความสุขนั้นขึ้นมานะครับ
อืม
ในเชิงลึกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาหาสิ่งใหม่ๆให้เขาทำนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ได้ผลดีก็คือการจัดทีมจัดกลุ่มคนที่เลิกบุหรี่แล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับ
อืม
อย่างที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีคลินิก
อืม อืม
เลิกบุหรี่โดยตรงนะครับซึ่งจากการศึกษาดูงานก็ค้นพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ควรจะอยู่คนเดียวครับ
ค่ะ
ควรที่จะมาคุยกันนะครับ แล้วก็ควรที่จะมีกิจกรรมทำใหม่ๆร่วมกันนะครับ
อืม อืม อันนี้คือจริงเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจะทำอะไร ถ้าเราแบบพยายามทำคนเดียวอะ มันจะท้อไวมากเลยค่ะคุณหมอ เพราะรู้สึกว่า เฮ้ย พอแค่นี้ไหม ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็ ก็ตอนนั้นก็มีความสุขก็โอเคแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีเพื่อนมันจะแบบ เฮ้ย อย่าพึ่งสิ สู้มากันขนาดนี้ แล้ว อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน มันจะเกิดการดึง ดึงกันสำหรับคนที่อยากเลิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันจะเกิดมันจะเกิดตัวอย่างที่ดี
อืม อืม
ตัวอย่างที่ดู ดูแล้วน่าเชื่อถือกับตัวอย่างที่เจ็บป่วยที่เห็นตามข่าวนะครับเราอยากจะเป็นคนไหนนะครับ
อืม อือฮึ อืม อา เราก็มีตัวอย่างให้ดูหมดแล้ว คือเมื่อก่อนเนี้ย ตอนมันมาแรก ๆ มันอาจจะยังไม่มีเคสให้ดูนะคะ เหมือนที่เราคุยคราวที่แล้วไงคะว่า ม เมื่อก่อนมันยังไม่มีคนป่วยจากบุหรี่ไฟฟ้า เขาก็สามารถพูดได้อย่างเต็มที่ได้ แต่ ณ ตอนนี้มันเกิดผลกระทบเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว
ครับ
เรามาคุยกันแบบ แฟกต์ เลย คุยกันมาแบบข้อมูล ๆ เลย สมัยก่อนมันเป็นแนวฟีลลิงกับฟีลลิง ใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ยข้อมูล ๆ เลยว่า คุณหมอก็บอกแล้วว่า อันตรายไม่ว่าจะเป็นมวนหรือไฟฟ้า
ใช่
เท่ากันไม่ต่างกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอา เราไม่ต้องมานั่งเถียงกันเนาะว่า บุหรี่ไฟฟ้าหรือมวนอันไหนอันตรายกว่ากัน เอาเป็นว่าไม่ควรที่จะสูบทั้งคู่
ใช่
นะคะ อันนี้เสริมนิดหนึ่งนะคะคุณหมอ ไม่แน่ใจพอดีไม่ได้ส่งคำถามให้ก่อน อ่า แล้วบาลากุนี่ต่างอะไรกับบุหรี่ไฟฟ้าไหมคะ?
จริงๆบารากุนี่ก็จะเป็นผมใช้คำว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดควันระเหยแล้วก็อันตรายใกล้เคียงกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็ยังมีความคิดเห็นว่าไอ้บารากุเนี่ยข้อมูลการศึกษามันยังไม่ชัดเจนเลย
อืม
ว่ามันใส่ลงไปบ้างนะครับ ถ้าเอามาเปิดเผยเนี่ยอาจจะมากกว่าบุหรี่ไฟฟ้าหรือน้อยกว่า
อา อ๋อ
นะครับก็ได้นะครับ
อืม
นะครับคือคิดว่าอันตรายที่ให้น้ำหนักเท่ากัน
อืม
นะครับ ถ้าสูบบารากุนะครับ
อืม บางคน <chuckles>
ยกเว้นว่าบารากุก่อนเอามาให้สูบเนี่ยจะเอา leaflet มาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างและให้หมอดู
อา อา
นะครับ ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ไม่น่าจะทำได้นะครับครับ
อืม เออ คือพูดง่าย ๆ ว่า อย่าไปหาอะไรเพิ่มเติมไปในปอดเลย ปอดเราควรจะ คือแค่รับควัน พี เอ็ม ที่อยู่ในอากาศ หรือตามท้องถนนแค่นี้ก็หนักแล้ว อย่าเพิ่งเอาอะไรไปเพิ่มให้มันเลย ใช่ไหมคะ เพราะว่าปอดเนี่ยจริง ๆ ปอดของเราเนี่ยบอบบางมากเลย ใช่ไหมคะคุณหมอ ไอ้ถุงเล็ก
ใช่
ๆ ที่อยู่ในปอดของเราเนี่ย มันต้องการ การแบบ เขาเรียกการดูแลสูงมาก
ถูกต้องครับก็ก็ขอยืนยันนะครับว่าปอดคนเราเนี่ยเกิดมามีครั้งเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ที่จะต้องที่จะอยู่กับเขานะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะอยู่กับเราไปจนลมหายใจสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็การสูบบุหรี่แต่ละครั้งเนี่ยสงสารตัวเองแล้วก็สงสารปอดด้วยนะครับ
อืม
เพราะเขารับไปเต็มๆแล้วเขาเขาอาจจะไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงเตือนนะครับ แต่วันใดคืนนี้ที่เขามีอาการเนี่ยก็คืออาการหนักแน่นอนนะครับ
อืม บางทีเขาอาจจะอดทนให้เราอยู่
อดทนเพราะว่าไม่สามารถมีสัญญาณเตือนเลยครับ
เขาพยายามให้อยู่เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาหยุดไป หรือเขาเป็นอะไรไปอะ มันคือชีวิตของเราเลยอะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าปอดนี่คือสำคัญไม่แพ้หัวใจ
ปอดเป็นอวัยวะที่การผ่าตัดเปลี่ยนปอดหรือการปลูกถ่ายปอดเนี่ยเรียกได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยเกิดโอกาสได้เกิดขึ้นน้อยมากเลยนะครับ
อืม
อาจจะไม่เหมือนการ
อืม ปลูกถ่ายไต
เปลี่ยนไต
อา
นะครับ ของปอดนี่คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ปอดมีความเสื่อม
ค่ะ
ผ่าตัดเปลี่ยนปอดเกิดขึ้นได้น้อย หรือถ้าเกิดแล้วคนไข้ก็จะไม่สามารถที่จะมีอายุยืนยาวได้เหมือนคนปกติ
อืม ค่ะ บางครั้งถ้าหากว่าเราช่วยกันดูแลเนี่ย มันก็อย่างน้อยอะ อะ ตอนเนี้ยบุหรี่ไฟฟ้าอะ ความน่ากลัวของมันคือมันไปอยู่ในเด็กมากขึ้น เราต้องกันเด็กเนี่ยของเราเนี่ยให้ห่าง อย่างน้อยให้เขามีความเสี่ยงในอีกตอนอายุ ยี่สิบสามสิบ ดีกว่าให้เขาไปเสี่ยงแล้วเขาเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยอะ
ใช่ครับ
คือยิ่งตอนนี้ประเทศไทยยิ่งกำลังเยาวชนนี่น้อยลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ อัตราการเกิดลดลงเรื่อยๆ แล้วประชากรเราต้องเสียไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ ไม่คุ้มค่าในอนาคตด้วยนะคะ นะคะ
ครับก็ขอบอกได้เลยว่า
อืม
การที่คนไข้ หนึ่ง คนเนี่ยเลิกสูบบุหรี่นะครับ แค่การเลิกสูบบุหรี่ก็ถือเป็นรางวัลให้ตัวเองแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่ง
อืม
เหมือนเป็นการรักษาโรคเหมือนยาตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าโรคที่คนไข้เป็นจะถูกหยุดเลย
ค่ะ อืม
โรคที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ย
อืม มันถูกหยุด
หยุด หยุดเลย แล้วก็จะมีการฟื้นฟูได้บางส่วน ถ้าได้รับยาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อ ต้องบอกว่ายาที่รักษาจะมักจะเป็นยาพ่นรักษาถุงลมโป่งพอง
อืม
นะครับ หรือการให้คนไข้เนี่ยเข้ามาคัดกรองมะเร็งปอด
ค่ะ
นะครับ ถ้าทำสองสิ่งนี้ได้แล้วหยุดสูบบุหรี่อย่างถาวรเนี่ย สุขภาพปอดก็จะกลับมาดีขึ้นได้นะครับ
อืม ก็คือไม่ถึงขั้นไม่มีทางแก้ แต่ต้องเริ่มจากหยุดให้ได้ก่อน <chuckles> บางคนบอก อ๋อ มารับยาแต่ยังสูบอยู่เหมือนเดิม ไม่ช่วยนะคะ <chuckles> นะคะ อาจ เดี๋ยวเผลอๆดื้อยาด้วยนะคะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยต้องอย่างแรกเลยนะ หยุดเหมือนคุณวันฉัตรให้ได้ก่อน อันนี้สำคัญเลย
ครับ คุณฉัตรเก่งมากเลย
ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เพราะว่า โอ้โฮ สูบมา ห้าสิบ ปีเหมือนพ่อ เหมือนพ่อกาวเลย แต่พ่อกาวสูบนานกว่านั้นนะคะ สูบไปประมาณ หกสิบ ปี หยุดได้ตอนประมาณ เจ็ดสิบ กว่า <chuckles> แต่ยังดีที่เขาไม่เป็นโรคมะเร็งปอด แต่เป็นโรคอื่นแทนนะคะ ก็ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่โชคดีอย่างนั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ แล้วจะ แรงจูงใจที่ทำให้เขาเลิกคืออะไรนะครับ?
เพราะเขาสูบไม่ได้แล้วค่ะ ไม่งั้นตาย <laughs> อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
มันไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดี
ครับ
นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะเลิก เชื่อว่ามันมีคนอยากจะเลิกอีกเยอะนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ
แต่เหตุผลนั่นแหละก็หลายอย่าง บางคนเสพติดความสุข เสพติดความรู้สึกสบายอกสบายใจ เวลาที่เครียดมันมีแหล่งให้เราแบบไม่ต้องเหนื่อย อย่างนี้ก็แก้เครียดได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผลของการคลายเครียดเหล่านั้นอาจจะส่งผลความเครียดอื่น
ครับ
ด้านสุขภาพทั้งตัวเองและคนรอบข้างด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะว่าอย่านึกถึงแต่ความสุขเพียงฉาบฉวย แล้วก็ต้องไปนั่งทุกข์กับสุขภาพที่มันแย่ลง
ครับ
นะคะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากอะไรถึง <tsk> คนที่ยัง ยัง ยังรู้สึกว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่ ไม่ได้อันตราย คือกับคนที่อยากเลิกอันเนี้ย เรารู้ว่าเขาน่าจะศึกษามาแล้ว แต่มันจะมีกลุ่มคนที่รู้สึกว่าบุหรี่ไฟฟ้าคือสิ่งที่ ที่ดีสำหรับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือต้องบอกว่ายังไงบุหรี่ไฟฟ้าก็ ก็ยัง ยังอันตรายเสมอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การที่เรา อ ไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้ากับสูบเนี่ย ส่งผลต่อชีวิตใน ชีวิต แล้วก็อายุยืน แล้วก็อายุในอนาคตแน่นอนนะครับเนาะ
อืม
แล้วก็การที่เราคิดว่า ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเพื่อทดแทนบุหรี่มวนเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ เพราะสุดท้ายมันก็จะวนมากลับมาสูบได้ทั้งสองอย่างเลย
อืม
นะครับ แล้วก็การเลิกบุหรี่เนี่ยเรามีวิธีการหลายอย่างนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยาหรือว่าการใช้กิจกรรมบำบัดก็ได้นะครับ ก็พยายามอย่าหันเหไปทางการใช้บุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อืม
แล้วก็ท่านใดที่ฟังคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีความห่วงใยนะครับ คนรอบตัวที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ การที่ท่านได้ให้คำแนะนำนะครับ ก็ถือเป็นการทำบุญให้แก่
อืม
คนคนนั้นนะครับและบุญนั้นก็จะกลับมาสู่ตัวเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุก ๆ คนที่มีความตั้งใจที่จะเลิกบุหรี่
ครับ
แล้วก็อยากให้ใครหลาย ๆ คนที่คิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัย หันลองมาศึกษาข้อมูลก็ได้ อะ ตอนเนี้ยคุณอาจจะยังไม่เชื่อเลยนะคะ เริ่มศึกษาข้อมูล เริ่มเข้าไป searching เพราะว่าเริ่มมีการ เอ่อ วิจัยออกมาเรื่อย ๆ แล้ว เพื่อเป็นข้อมูลให้คุณตัดสินใจว่า เฮ้ย คุณควรเลิกแล้ว เพราะว่ามันส่งผลจริง ๆ
ครับ ก็จะเสริมข้อมูลข้อหนึ่งครับ
อืม
พอดีผมอ่าน อ่านมาเยอะ
อืม
ไอ้เว็บไซต์ที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าดีไม่มีโทษนะครับ
ค่ะ
นั่นคือเว็บไซต์ขายนะครับ ขายบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
เออ
พอดีผม
อืม
ค่อยๆหาข้อมูล
ค่ะ
ทางของต่างประเทศแล้วก็ของไทยเอง
อืม ค่ะ
ถ้าเจอเว็บไซต์ไหนให้ข้อมูลผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีโทษ เว็บไซต์นั้นมีแนวโน้มว่าจะเป็นการค้ามากกว่าครับ
อืม ก็คือส่งเสริมข้อมูลเพื่อให้เกิดการจำหน่ายได้มากขึ้น
ครับ
นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะพูดคุยกับคุณหมอไปพอสมควรเลยนะคะ
ครับ
แต่เชื่อว่ามันจะต้องมีเหตุแล้วก็อะไร เพราะว่าโรคทางเดินหายใจมันมีเรื่อย ๆ แล้วก็อยู่คู่ข้างกายรอบกายเราเสมอเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเชิญคุณหมอมาอีกนะคะเพราะพูดคุยกันเพลินมาก
ได้ครับผม
ๆ เลยนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านพันตำรวจโทสรัญ ตั้งสำเริงวงศ์นะคะ นายแพทย์โรงพยาบาลตำรวจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าขอบคุณสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าหากมีโอกาสนะคะ ก็จะกลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ